ขวาเหมือนเดิม ปิดท้ายด้วยซ้ายฮะ จับเลยรอบนี้ กำไรเน้นๆ เอาสวย มาดิครับท่านผู้ชมนะฮะ307 บาทนะครับผม
Now put your hands in the air, shake your body down slow.
นี้ <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
Go and bring it back like you never did it before.
มา
Keep your hands in the air while you drop it.
ไปยังขวาอยู่ ครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Chicky Run นั่นเองนะฮะก็ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ ผมไม่ได้เล่นนานนะฮะก็มาดูกันเลยนะแต่ว่า ปรับ bet ก่อนแล้วกัน อ้าวเฮ้ยเผลอไปกดเอา bet 10 บาทไปก่อนแล้วกันนะคนดูลุย เปิดแรก ดูท่าจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคปรับ bet ก่อนสักครู่นะฮะ เปิดแรกประเดิมเลย bet 50จัดเลยคนดูมา ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ คลิปหายแล้วไม่ได้กดเอง โอ้โหกูเสียเงินฟรี โอ้ตายแล้ว รอบแก้มือมา ซ้ายครับผม โอเค รู้เรื่องนะฮะมาแล้วหนึ่งตัว ซ้ายได้ไหมสวยๆครับผมยังไปได้อีกนะฮะ ขวาครับรอบนี้ ชิวๆนะฮะคนดู ไปให้สุดแล้วหยุดที่ว่าได้กำไร ยังไงโอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า ลดเบ็ดอย่างไวนะฮะอย่าหมดไม่ใช่หรอกคนดู <laughs> ทุนมาแค่200ห้าวไงเล่นเบ็ด50เปิดแรกสวยคนดู ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน ลุย ขวาเหมือนเดิม ปิดท้ายด้วยซ้ายนะฮะปิดจับเลยรอบนี้ กำไรเน้นๆเอาสวย มาดีครับท่านผู้ชมนะฮะ307 บาทนะครับผมคนดู เพิ่มเบ็ดให้ไว เพื่อที่กำไรจะได้เยอะ <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ มา ไปยังขวาอยู่ครับผม ยังไปได้อีกนะฮะคนดู เราจะไปให้สุด แล้วหยุดที่ว่าโอชีตกำไรคนดูมาสวยๆครับ 1,500 รับเต็มๆนะฮะช็อตนี้ 1,800 ไปแล้วด้วยนะฮะหวานเจี๊ยบโมเยลสิครับ เปิดนี้ดูถ้าจะไม่สวย ขวาเหมือนเดิมครับ เอาขวายาวอย่างนี้ขวายาว เอาซ้ายดิครับเราลิ้นพันกันคนดูโอ้โหสภาพ ซ้ายนะฮะ เป็นไงล่ะซ้ายกู ซ้ายมาปะไล ซ้ายยาวครับผม ขวาร้ายซ้ายดี แต่เมื่อกี้ซ้ายก็ยับเหมือนกันนะ ชนแบบยับๆเลยอะ 3-4 ตัว มาปิดท้ายด้วยซ้ายแล้วกันคนดู ปิดท้ายด้วยซ้ายนั่นแหละครับผมรับอีก 1,500 คนดูหวานเจี๊ยบ เขาตึง กำไร 3,000 ครับผมตอนนี้ ไหลไปยาวๆขวาครับ เปลี่ยนเลน ซ้ายครับ ปิดท้ายด้วยขวา ได้หรือเปล่าคนดูรอลุ้น นั่นไง ไอเราก็มากับดวง เพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเบ็ด100เนี่ยครับผมกำไรเหลือๆจัดไปพี่ชายนายเจล เบ็ด100นี่ต้องคุ้มเหรอวะ มาดิ ซ้ายครับเปลี่ยนเลนครับตีไฟเลี้ยว <laughs> ชิวจัดอะคนดู รอบนี้ถ้าได้น่าจะ 3,000 หรือเปล่าเบ็ด100ว้าว เกินไปพี่ชายนายเจล 3,000 ผมต้องมานั่นแหละครับผมท่านผู้ชมมันต้องอย่างนั้นนะฮะ เน้นๆกันไปปิดท้ายนะครับผมคนดูก็โอเคเลยละกันวันนี้ก็กำไรโคตรเน้นนะใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ